มันแสร้งทำเป็นคนดีแสร้งทำเป็นผีดีแล้วไง ข้าก็ต้องได้ไปจากที่นี่เหมือนกัน
พูดพร่ำเพ้อเจ้อไปเรื่อย ข้าน่ะไม่อยากจะฟังคำของเองอีกแล้ว น่าหงุดหงิดเสียจริง
ยมบาลตัดสินใจที่จะส่งวิญญาณของไอ้พุทธไปสู่ปรโลกให้เร็วกว่าที่คิดเอาไว้เพราะรำคาญที่วิญญาณตนนี้ไร้สำนึกยิ่งกว่าวิญญาณตนไหนๆที่เคยเจอมา
ไม่นี่จะพาข้าไปไหน จะพาข้าไปไหน จะพาข้าไปที่ไหน
วิญญาณของไอ้พุทธลอยเข้าไปในประตูของนรกภูมิแล้ว ยมบาลก็หันมามองที่วิญญาณของไอ้วาแล้วเปิดประตูอีกฝั่งให้กับวิญญาณของไอ้วา
ไปตามประตูนี่เสีย จะไปเกิดเป็นสิ่งใดหรือจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่กระทำไว้อยู่หรือไม่ ก็ให้สถานที่ที่อยู่แห่งนั้นเป็นคนตัดสิน ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ
ผีไอ้วาหายเข้าไปในประตูที่ถูกเปิดออกไปอย่างช้าๆ ยมบาลมองไปรอบๆก็ได้เห็นว่าอีกไม่นานจะมีผู้คนมาเกิดอุบัติเหตุที่แยกอาถรรพ์แห่งนี้อีก แต่คงไม่ใช่ในเวลานี้ ยมบาลจึงได้ลอยหายกลับไปอย่างที่ที่ตัวเองจากมาเช่นเดียวกัน คนบางคนก็ไร้จิตสำนึกจนวินาทีสุดท้ายแล้วก็ยังไม่รู้จะแก้ไขหรือปรับปรุงตัว เหมือนกับเรื่องราวของไอ้พุทธที่แม้จะกลายเป็นวิญญาณไปแล้วก็ยังจะเห็นแก่ตัวจนต้องเจอกับความเด็ดขาดของผู้ตัดสิน ถึงจะได้รับผลของการกระทำที่เห็นแก่ตัวอย่างสาสม